นิมนต์พระคุณเจ้าพนมมือ นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรท่านรองผู้ว่า ท่านนายอำเภอ ตลอดทั้งท่านผอ.สำนักงานพุทธศาสนาหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายก ตลอดทั้งพี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคน ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลง มาขอเวลาสักนิดหนึ่ง สัก10 นาทีก่อนจะถึง 11 โมงโดยปกติ เราก็จะ ได้ประกอบพิธีไม่เกิน 11 โมงโดยประมาณ ก็จะได้รับพรพระคุณเจ้าก็จะออกรับภัตตาหาร อันนี้ต้องขออนุโมทนากับท่าน สอนจักรชัยชูวาพิทักษ์เป็นอย่างยิ่ง ที่วันนี้ถือว่าได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้เป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธี ในการถวายภัตตาหารกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ และขออนุโมทนากับท่านนายอำเภอห้วยคด ท่านผอ.สำนักงานพุทธศาสนาที่ ดูแลต้อนรับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบจะเรียกว่าประทับใจ ตั้งแต่เมื่อคืนเข้า เขต อำเภอห้วยคด ท่านนายอำเภอก็มาร่วมทำวัดสวดมนต์ด้วยมาฟังเทศน์ด้วยจน 4 ทุ่มกว่าถึงกลับเมื่อคืนนี้ อันนี้ก็มาร่วมทำบุญมาใส่บาตร แล้วก็ทราบว่า ท่านนายอำเภอก็ ถ้ามีงานปฏิบัติธรรมในเขตอำเภอ ก็จะไปร่วมกิจกรรมไปปฏิบัติธรรมไปทำวัดสวดมนต์ อันนี้ถือว่าเป็นบุญนะโดยเฉพาะ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาทในบุญไม่ประมาทในธรรม ถือว่าพวกเราทั้งหลายนี้โชคดีแล้วก็เป็นผู้ที่มองเห็นคุณค่าที่จะทำชีวิตของพวกเรานี่ให้มีกำไร ชีวิตเรานี่บางคนเกิดมา อาจจะเกิดมาดีนะมีฐานะดีมีหน้าตาดีมีความเพียบพร้อมสมบูรณ์ แต่บางคนก็อาจจะขาดทุน บางคนอาจจะเสมอทุน แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีกำไร แต่ว่าพวกเราจะอยู่ในฐานะไหนก็แล้วแต่ ถ้าเรารักตนเอง หรือว่าถ้าเรามองถึงชีวิต ที่เราจะต้องได้รับในวันข้างหน้า คือความไม่เที่ยงคือความทุกข์ และทุกอย่างที่เรามีเนี่ยเราก็ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ฉะนั้นเราจะต้องวัดที่ใจวัดที่การกระทำว่า พวกเรานี่ชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ย เราได้กำไรหรือขาดทุน อันนี้ไม่มีใครรู้ตนเองแต่ไม่มีใครที่จะ รู้เท่าตัวเรา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้ชีวิตเราขาดทุน หรือว่าเกิดมาแล้วไม่ได้กำไร อันนี้เราก็จะต้องไม่ประมาทในชีวิต ที่พวกเรามาทำเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และวันนี้อาตมาก็ดีใจนะ ที่พูดในเบื้องต้นว่ามีความรู้สึกเป็นหนี้ท่านพระอาจารย์มหาดุสิต พระอาจารย์ท่านแบบ ด้วยความเมตตาของท่าน ทั้งความรู้ทั้งปริญญาธรรมทั้งปริญญา อะไรต่างๆที่ท่านได้มาร่วมเดินกับอาตมา อันนี้จะว่าเป็นความโชคดีของอาตมาก็ได้นะ ในการจาริกธุดงค์นี่มีเจ้าคณะอำเภอมาเดินด้วยอยู่รวมแล้วประมาณ5 รูป 4 รูป 5 รูปแล้วก็รองอำเภอ ท่านพระอาจารย์มหาลำพันธ์นี่ก็ เป็นเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่ที่เราทราบดีปท9ท่านพระอาจารย์มหาสมชายเนี่ยก็เจ้าคณะอำเภอราศีสไล ก็ปท9พระอาจารย์มหานุสิทธิ์นี่ก็ปท6ท่านพระอาจารย์พระราชรัตนมุนีก็ปท8เนาะพระอาจารย์ ซึ่งล้วนแต่ผู้ทรงความรู้ แล้วก็เป็นกำลังของพระศาสนา วันนี้อาตมาจึงมีความรู้สึกแบบเป็นบุญเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้มาใช้หนี้ ทางความรู้สึก เพราะว่าไปธุดงค์หลายที่พระอาจารย์ท่านก็ไปด้วยแต่ไม่เคยมาในเขต อุทัยธานี ถ้าเวลามาเส้นนี้อาตมาก็จะไปอุ้มผางออกไปทาง โละโคออกไปทางเปิงเครื่องเดินตามตะเข็บชายแดน จนไปถึงด่านเจดีย์3 องค์ บางปีก็เข้าทุ่งใหญ่นเรศวรแต่ว่าเส้นนี้ยังไม่เคยมาเลยจึงเป็นครั้งแรก แล้วก็ตั้งใจว่าถ้ามาอุทัย ถ้าอาตมาไม่ได้มาพักมาฉัน ที่สองวัดนี้เนี่ยโอ้โหอาตมาไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนขออภัย เพราะว่าพระอาจารย์ท่านไปวัดอาตมาก็หลายครั้ง ทั้งญาติโยมดูแลติดตาม ไปอินเดียไปธุดงค์จึง เหมือนอาตมาเลยเป็นหนี้ท่านถ้ามาธุดงค์อุทัยแล้วไม่มาวัดหนองจอกไม่ไปวัดภูจวง ไม่รู้ว่าจะ ทำหน้ายังไง อายท่านพูดตรงๆอายท่าน วันนี้ก็เลยถือว่ามาเป็นกำลังใจท่านด้วยและก็มาร่วมบุญด้วย แล้วก็ประทับใจท่านเมื่อกี้อาตมาเข้าไปในศาลาท่านทำห้องไว้ห้องหนึ่งตรงด้านหน้า ด้านใน ถามว่าเป็นห้องใครหรือ เป็นห้องที่ท่านทำให้ โยมพ่อมาอยู่ด้วย โอ้เป็นอะไรที่แบบ อาตมาเนี่ยเป็นคนที่แพ้เรื่องพ่อมาก คือถ้าเห็นใครเอาพ่อมาเลี้ยงมาดูแลนี่ เนี่ยถ้าพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลย